Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้น้องมะนาวกับลูกชายกับน้องหมานะคะกำลังจะไปไหว้อีปูเด้อซื้อหัวหมูซื้อผลไม้เก้าอย่างไก่มาเถอะเนี่ยเอารถมาไหว้แล้วก็มาไหว้หัวหมูเด้อค่ะ ค่ะน้องมะนาวสาวศรีสะเกษนะคะ ลูกอีสานพากินพาเที่ยวเด้อค่ะค่ะ Hello morning. Good morning.
Yeah.
Yeah, go เอ่อ temple นะคะ เดี๋ยวจะไปไปไหว้อีปูนะคะครูบ้านครูเมืองนะคะ Morning. <laughs> น้องมะนาวอยู่บ้านเกิดนะคะอยู่ศรีสะเกษนะคะ Now I am go home, go back home ศรีสะเกษ city นะคะศรีสะเกษ near near Cambodia ค่ะ น้องมะนาวนะคะ ตื่นเช้ามื้อนี้อาบน้ำไปไหว้อีปูนะคะ ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนไปสู้งานต่อค่ะ